สวัสดีครับผม มายามเบ็ดอีกแล้วครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อฮวกไว้ครับ โอ้ย หลังนี้ดีดพี่น้อง ปลาหยังน้อนี่ดีดเด้อ บ่ถืกครับ เฮ้ย เฮ้ย หลังนี้ครับ หลังนี้พี่น้อง นั่น นั่น มีตัวด้วยนี่ โอ้ย ปลาค่อครับผม ปลาค่อ ปลาค่อ จะ อิชา มาแล้วครับ ไอช่อน ไอช่อนครับผม มาเก็บปลาก่อนครับ หลังนี้บ่หล่อนครับ เฮ้ย เฮ้ย หลังนี้ หลังนี้มีอาการ ปลาหยังน้อมาให้นี่ครับผม เอ้ย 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 สะ โอ้โห ปลาเสียมครับผม ปลาเนื้ออ่อน ปลาเสียมพี่น้อง ปลาเสียม ครับผม ตัวงามๆ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มสอง มีไซส์ มีไซส์ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับผม เอ้ย ดุกหรือเปล่า ทุทุทุ เฮ้ย หัก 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 เบ็ดหัก เบ็ดหัก โอ้ ดุกไง พี่น้อง ดุกไงครับ ปลาดุกไง โอ้ ตัวบักไงครับผม โอ้ เกือบหลุดพี่น้อง เกือบหลุด โอ้ เบ็ดแคมหักครับผม โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 หมาน หมานครับ หมาน หมาน ดุกนาครับผม เหลือง ดุกนาครับ ดุกนา เสียงอะไรแรงๆ อู้ แม่ง อย่างวะพี่น้อง เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เฮ้ย สอง แม่ง ถืกแค่ละสอง กินเลิกบ่น้อครับผม โอ้ หลังหนึ่งอยู่ทางนี้เด้อครับผม มันขำหากันเองเลยครับผมนี่ โอ้ย หมานครับผม หมาน หมาน เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนครับผม โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย น้ำแห้ง เงียบ เงียบแท้ เฮ้ย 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 งวบ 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 เอ้ย เฮ้ย ปลาค่อพี่น้อง งวบ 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 เอิบ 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 นี่ โอเคครับผม โอ้ ตัวงามครับ เหยื่อฮวกพี่น้อง เหยื่อฮวก เก็บปลาก่อนครับ อีกแล้วครับ อีกแล้ว อีกแล้ว ปลายังครับ ปลายังครับ อาจจะเป็นปลาดุก อุ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก งบ งบ อย่าหลุด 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 อย่า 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 กินเลิกบ่ โอ้ กินเลิกครับ กินเลิก ปลาดุกแต้มสองครับผม โอ้ย ใส่ยังไงเลยครับผม แต้มสองพี่น้อง แต้มสอง ปลาดุก เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม ไปกันต่อครับผม ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย คันเบ็ดเปียกๆ คันเบ็ดเปียกๆ เดี๋ยวมายกเบิ่งครับ เฮ้ย หนักๆ เฮ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ นี่ กินเลิกแท้เนาะ หมานครับ หมาน หมาน พี่น้อง เป็นโลแล้วครับผม เป็นโลแล้ว หมาน หมาน หมานครับผม โอ้ย ฮวกก็สิเบิดครับผม เบิดแล้วบ่นี่ กันต่อ เอา ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ โอ้ ปลาค่อน้อยครับผม ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยพี่น้อง เยี่ยม ดีนะ กินไม่ลึก น้อง เป็นโลแล้วครับ เป็นโลแล้ว หมาน หมาน หมานครับผม ผลงานครับผม
ปลาดุก
ปลาดุก ปลาค่อพี่น้อง ปลาเสี่ยม 2 4 6 8 10 ตัว 2 4 6 8 10 10 ตัว
โอ้ย
หมานขนาดครับผม